สวัสดีครับผมช่างใหญ่นะวันนี้จะมาสอนตัดผมทรงอะไรก็ยังไม่รู้เลย เดี๋ยวหาข้อมูลกับลูกค้าวันนี้ลูกค้าชื่ออะไรครับ
ติ๊กค่ะ
คุณติ๊กมาจากที่ไหนครับ
รามอินทรา
รามอินทรานะครับครั้งที่แล้วตัดซอยผมกับช่างอุ
ค่ะ
นะครับทิ้งระยะไปกี่เดือนครับเนี่ย
สามเดือน
สามเดือนแล้วทำไมถึงอยากจะตัดผมกับช่างใหญ่
ได้ยินกิตติศักดิ์ค่ะดูจาก ดูเว็บไซต์
ดูเว็บไซต์ผ่าน
ติดตามตลอดเลย
YouTube
ใช่ใช่
ผ่านเฟซเฟซบุ๊กแฟนเพจ
ค่ะ
นะครับก็เลยอยากจะตัดผมกับช่างใหญ่อยากจะตัดผมทรงอะไรวันนี้
ทรงทวิกกี้
ทวิกกี้ เอา สั้นไหมวันนี้ทวิกกี้
อ้าวก็ไม่ต้องสั้นมากอะค่ะ
กลางๆความทุยก็สักทุยกลางก็พอนะ
ค่ะ ค่ะ
จะเอาไว้ทัดหูไหมหรือจะเปิดหูครึ่งนึงเลยหรือจะคว้านหูไปเลย
ทัด ทัดดีกว่าค่ะ
ทัดดีกว่า
ทัดหูถนัดทัดหู
โอเค ถนัดทัดหูนะ ก่อนที่จะเอาลูกค้าไปลงน้ำ วิเคราะห์ก่อนลูกค้าเดินเข้ามาปั๊บรู้เลย ลูกค้าทรงเนี้ยได้ไม่ได้ นะครับเราคิดแทนลูกค้าเลย นะครับ พอลูกค้าบอกว่าสวิกกี้ได้ไม่ได้ถ้าได้ก็บอกว่าได้ไม่ได้ก็บอกไม่ได้ นะครับดูสภาพผมเนี่ยจะไปทรงไหนได้บ้าง ก็คือทรงอะไรทรงเสย เสยสั้นสามนิ้วสี่นิ้วสองนิ้ว นิ้วเดียวก็ไม่เหมาะ ต้องมีความยาวสองนิ้วครึ่งสามนิ้วนะถึงจะสวยจะเหมาะนะ นะครับ แล้วก็ ไปได้ทรงอะไรอีกนะครับ ก็ไปได้ทรงแบบบ๊อบรีมิกนะครับอะไรประมาณนั้นนะ นะครับมันไปได้ไม่กี่ทรงหรอกผมมันสั้นแล้วนะครับ อ้าวข้อมูลครับ ช่างใหญ่ที่แอบดูนะรูปดู ลูกค้าเขามีความทุยนะครับมาจากบ้านแล้วตั้งแต่เกิดเลย
อืม
การตัดซอยวันนี้ง่าย ไม่ต้องยกทุยอะไรเยอะแยะนะครับ เดี๋ยวช่างใหญ่จะมาบอกเทคนิคนะว่าจะยกยังไงให้มันสวย นะครับก่อนอื่นนะครับ ผมจะอะไร จะสร้างกรอบทรงแพทเทิร์นรอบศีรษะก่อนนะครับให้มันง่ายต่อการ เรียนนะ ลูกค้านะครับจะทัดหูแล้วก็แบ่งหน้าหูหลังหูลงมานะครับ แบ่งหน้า หน้าหูหลังหู แล้วก็ตัด ตัดให้มันพอดีติ่งหูพอดีเลยตรงนี้ หวีลงมาเลย หวีลงมาแล้วก็ตัด ถ้าสั้นกว่านี้มันจะทัดหูไม่ได้นะครับ ข้างหน้านะผมจะเอาขึ้นมาสัก เลยคิ้วลงมาสักเซนนะพี่นะ
ค่ะ
ครับ ปกติยกกระบังไหมปัดไหมหรือว่า
ไม่ไม่ไม่ค่ะ
โอเคถ้างั้นตัดเลยเท่านี้ ตัด ตัดเลย หรือเราก็ตัดเลย ตัดเลย เนี่ย ด้านหลังนะ ด้านหลังตัด วีลงมา ตัดเลย ตั้งแต่ติ่งหูนะตัดลงไปเลย เนี่ย หาฐานความยาวเขาก่อนเห็นไหม ก็ตัดไปเลยนะครับพอดี พอดีอะไร พอดีติ่งหูเนี่ยตัดไปเลย นะครับ แล้วก็ตัดปลายมันออกโชะ ด้านข้าง แบ่งหน้าหูหลังหูนะครับ แล้วก็ตัดเลยเนี่ย โชะ ประมาณนี้ เนี่ย ที่เราก็จะมายกทุยนะ ให้ผมมันมีเชฟนั่นเองนะครับ แบ่งผมแสกกลางหวีป้ายขวาป้ายซ้ายนะครับ แบ่งผมมุมฉากขึ้น ยกผมขึ้นเก้าสิบองศานะ ผมจะให้เลยความทุยเลยแฟชั่นไอแลนด์ไปเลย ยกขึ้นไปนะครับเก้าสิบองศาแล้วตัดซิกแซกนะ ความยาวกี่นิ้วนะความยาวสามนิ้วนะ ยกชั้นอะไร ชั้นที่หนึ่งชั้นที่สองรวมกันไปเลยยกเก้าสิบองศาแล้วสับแซก นะครับ ยกขึ้นมา ลากมาด้านขวาเล็กน้อย ยกมาเก้าสิบองศา ลากมาด้านข้างเล็กน้อย นะครับ เอาชั้นที่สามยกขึ้นเลย ลากมาด้านข้างเล็กน้อยตัด ยกเก้าสิบองศา ตัดเลย หนาใช่ไหมเนี่ย half scissor ออกไปเลย รัวๆไปเลยไม่ต้องรอแห้งมาเช็ค มาสไลด์ไม่ต้องเรารู้เรามั่นใจใส่ลงไปเลย นะครับทรงทวิกกี้คือทรงทำมาหากินนะ ทรงทำมาหารับประทานของร้านเลย บาร์เบอร์ซาลอนนะ เพราะฉะนั้นนักเรียนช่างต้องไปฝึกตัดให้ได้นะ มันตัดได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายนั่นเอง นะ เอาละได้ความทุยแล้ว ยกขึ้นไป สับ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 นะ ถ้าทุยอะไร ทุยต่ำให้ยกแค่สี่สิบห้าองศานะ ทุยกลางก็ยกสี่สิบห้าก็ได้ ยกเก้าสิบก็ได้ มันอยู่ที่หน้างานนะ ทำไมช่างใหญ่ต้องยกเก้าสิบองศาล่ะ ก็เพราะว่าข้างล่างมันผมมันห้อยแล้วทุยมันห้อยเลยต้องยกเก้าสิบ พอชั้นที่เท่าไหร่ชั้นที่สี่ก็ยกแค่สี่สิบห้าอะไรอย่างเงี้ย นะครับ ยกผมสี่สิบห้าองศาแล้วรัวๆสับลงไปเลย เห็นไหมเนี่ย มา ชั้นที่ห้าก็ยกเท่าไหร่สี่สิบห้าองศา ชั้นที่ หกที่เจ็ดลากลงมาเลยผสมเลย ตัดที่บริเวณไหน กลางใบหูนั่นเอง ทีนี้แล้วอะไร ยกผมแนวตั้งเพื่อจะเช็คนะ ถ้ามันบางก็ตัดตรง ถ้ามันหนาก็ตัดซิกแซกนะ แบ่งผมเป็นกลีบส้มตัด นะ นะเนี่ย ยกขึ้นไปเลย นี่นะ ด้านข้าง หวีลงมาเลยใกล้ลายเห็นอยู่เนี่ยตัดเลยโชะ โชะโชะ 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 เนี่ยตัดลงมาเนี่ย ด้านข้างนะยกขึ้นมา ยกชั้นที่สองขึ้นมา สับ ยกผมขึ้นมาแค่อะไรสี่ห้าองศาแล้วสับซิกแซก สามชั้นชั่วชั่วชั่ว แล้วก็อะไรด้านข้างอ่ะ ยกมา ชั้นที่หนึ่งชั้นที่สอง ชั้นที่สามเนี่ย เห็นไหม แค่นี้เอง ด้านข้างขวาก็เหมือนกัน ชั้นที่หนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งสองบวกสอง เนี่ย เราต้องตัดได้ทั้งแนวอะไร basic แล้วมันถึงจะ advance ได้ ยกขึ้นมาตัด ลูกค้าผมบางตัดตรงเลยแล้วก็มาซิกแซกทีหลังก็ได้ นะ โน้มไปข้างหน้าตัดตรงไปเลยแล้วก็มาซิกแซก ทีหลังก็ได้ ตัดตรงๆไปเลย ลูกค้าผมบางผมจะไม่ซิกแซกลึกนะ เพื่อต้องการความหนาไว้ บ้างเอาไว้ใดไว้ ม้วนเอาไว้ใดยกกับบางบ้าง นะความยาวเท่าไหร่ ห้านิ้วนะ ก็ไม่ต้องให้สั้นมาก ยกขึ้นมาตัดมานะผมบางก็ตัดตรง บางช่อก็ตัดซิกแซกนะ ดูหน้างานเอา โน้มไปแล้วตัด นะ connect กันเฉยๆก็เสร็จแล้ว เพราะด้านหลังเราก็ตัดไว้แล้วไง เดี๋ยวเราก็มาไล่ ด้านหน้า ด้านซ้าย อือหือ อือหือ จับไว้เอามือจับไว้หน่อย
ค่ะค่ะ
นะครับเอียงคอนิดนึงโอเค เห็นไหมเราให้ลูกค้าถอดหน้ากากแป๊บนึงเพื่ออะไรเราจะตรวจสอบผมที่มันอยู่หน้าหูหลังหูนะตรงเนี้ย สำคัญมากเห็นไหม เห็นมันเหลือไหมเนี่ยหน้ากากมันดึงขึ้นใช่ไหมแล้วก็ตัดออกซะโชะ มันหนาใช่ไหมหนาก็ ค่อยๆเอาหน่อย ยกนี้ก็ได้ deep cutting คอ นะครับ หลับตาพี่ Back scissor นิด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 พอ โอเคสวย อืมสวยก็พอ
อืม
นะครับแล้วก็ หลังใบหูมันหนาก็ back scissor เข้าไป ให้มันอะไรมีเส้นสั้นเส้นยาวให้มัน soft ให้มันนุ่ม นะครับ ตัด นะห้าม scissor ออก ขอบทรงก็พอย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  นะครับแล้วตรงนี้อะไรมันหนากันอะไร deep parting ออกนิดนึง deep parting นิดเดียวอ่ะ อ่ะ ไม่เอา นะ ยกขึ้นไปเลยเนี่ยรัวๆขึ้นไป ตรงไหนนั้นก็สับรัวๆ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 ไปเลย นะ ตัดไปเลยกรรไกรด้ามเดียวให้สวยไปเลย ถ้าไม่ถนัดก็ใช้ฟันปลาช่วยด้วยนะครับก็ไม่ผิดกติกานะ นะครับ ไม่ได้ผิด สับ ผมยกชั้นที่ไหน ยกชั้นที่หนึ่ง ชั้นที่สองชั้นที่สามชั้นที่สี่นะ half scissor นะ รัวๆไปเลย ให้มันบางใกล้เคียงกันนะ อย่าบางมากอย่าหนามากพอดีพอดี บางมากกระทึบอมความร้อน มันไม่สวยมันแข็งกระด้าง ก็ยก half scissor ไป half scissor ไป อืม เนี่ยประมาณนี้ จับเอานี้ไว้พี่ จับไว้จมูกไว้ เออ เหมือนพี่เขาเป็นงานนะไม่ต้องบอกให้ผม เนี่ย นะ ลากลงมาเลยนะศูนย์องศาเห็นไหมหน้ากากมันดึงขึ้นแล้วก็อะไร จัดการตัดนะ แต่ง แต่ง back scissor เบาๆ ตัวนี้หนาครับ back scissor ผมวางแผนว่าจะตัดให้สวยไปสามเดือนนะ
อืม
ไปอยู่บ้านก็ไม่ต้องไดก็สวย
ค่ะ
ช่างวัวกระจกให้ดูหน่อย Backhand slide ระวังหูลูกค้า หนีบหูตัดฟรี รูปทรงพี่ดูข้างหลัง
ค่ะ
เห็นความทุยไหม
โอเค
เนี่ยความทุยอยู่อยู่เลยแฟชั่นไอแลนด์ไปอีก
ค่ะค่ะ
นะ
ค่ะค่ะ
ทัดหูได้ด้วย ดึงดู ลูกค้าไม่สะดวกให้เห็นหน้านะเพราะฉะนั้นก็เอาทรงนี้ไปเทียบเคียงกับทรงอื่นที่ช่างใหญ่สอนไว้นะ นะครับ สวยพิวแล้ว จะเอาให้ จะเอาให้บางกว่านี้ก็ได้นะ แต่ให้ดูภาพรวมเป็นหลักนะครับ ดูว่า ตรงไหนมันควรจะ ยาว ตรงไหนมันควรจะสั้นตรงไหนควรจะซอฟต์ นะครับ พี่เป๋อันนี้ป่ะ เป๋เป๋เป๋ไปไหนข้างนี้ใช่ไหม
อ๋อเป๋ไปเนี้ยค่ะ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 
ใช่ไหมหรือซ้าย
เป๋นี่
เอาเป๋นี้ ผมก็ถามหาหากุดกวนพี่ไปงั้นแหละว่ามันใช่หรือเปล่า <laughs> ข้างหน้าพอดีนะ
ค่ะค่ะ
หรือจะสั้นกว่านี้
ค่ะ ไม่ไม่ไม่ค่ะเอาไว้ปัดปัดเลย
เอา เอาไว้ก่อนๆจุดได้นะ นะครับ ต่างกันไหมพี่ระหว่างตัดกับช่างใหญ่กับช่างอุมันต่างกันตรงไหนบอกให้พี่น้องประชาชนฟังหน่อย
อ๋อ ช่างใหญ่พูดมากค่ะ
ครับ
พูดละเอียด
ตกใจหมดเลยมีคนหัวเราะอีก
อธิบายเป็นขั้นตอนนะคะ
ขั้นตอนนะ step หนึ่งสองสามสี่
ค่ะอ่าช่างอูเขาก็จะตั้งใจ
ตั้งใจมากเลยเขาไม่พูดมากกว่าผมเหรอ
มาก ตัด ค่ะ เพราะว่าไม่ได้ถ่าย
อ๋อเหรอ
อ๋อทำเนี่ยเขาก็ทำละเอียด
อ๋อทำละเอียดเหมือนกัน
พอกับช่างใหญ่อะค่ะแต่ว่าไม่ได้พูด
ครับ เขาไม่พูดเฉยๆใช่ไหมเขาเป็นคนพูดน้อยใช่ไหม
ค่ะ
เขาเป็นคนพูดมากแต่เขายังไม่ถึงเวลาพูดเฉยๆ <laughs> นะครับก็ยกขึ้นมานะครับนะ แล้วก็อะไรสไลด์นิดเดียว ช่างใหญ่จำเป็นต้องพูดนะเนื่องจากเป็นการเรียนการสอนนะ
ดีมากค่ะ
ครูบาอาจารย์ต้องอธิบายนะครับไม่งั้นลูกศิษย์จะไม่เข้าใจ
อธิบาย
ว่าลูกศิษย์ช่างใหญ่อยู่ทั่วโลก
ค่ะ
จบแล้วเขาไปประกอบอาชีพนะครับแต่ละจังหวัด
ลูกค้าก็เข้าใจเพลินเลยอ่ะ
สนุกใช่ไหม
อ่า
เพราะว่ามันเป็นการเรียนการสอนแบบออนไลน์แล้วก็เป็นความ
ค่ะค่ะ
ตื่นเต้นเร้าใจเนื่องจากอะไร ตัดจากหัวแบนเป็นหัวทุย ตัดจากหัวทุยก็ได้ทุยที่ลงตัวและสวยงาม นะครับเป็นงาน ศิลปะชั้นสูงนะ นะครับไม่ใช่ว่าเฉพาะงานสร้างพระพุทธรูปเท่านั้นนะ งานตัดซอยผมนะครับเป็นงานศิลปะอีกแขนงหนึ่งนะ ซึ่งยากไหม ถ้าเรียนมันไม่ยากมันยากตรงที่มันไม่เรียนเนี่ยแล้วก็มามั่วๆกันมันก็เลยยาก stroke cut เลยนะ นะ นะครับ
อืม
ไปยืนอยู่บ้าน
นี่ได้ศัพท์เทคนิคหลายคำเลยอะแต่จำไม่ได้หรอกอะได้ยินตรงเนี้ย
อะไรบ้าง โอ้โห นึกว่าจะได้นึกว่าจะจำได้ ความทุยนะครับช่างใหญ่ก็การันตีให้ลูกค้าเก้าสิบวันนะผมแถมให้ไปบวกสี่สิบวันเป็นร้อยวันไปเลย นะครับจะได้อะไร จะได้อยู่ยาวๆนะ ชื่อจริงๆมันชื่อ Short Basic Cut
สามเดือน อันเนี้ยนะคะ
ใช่ครับ
อืม short basic
ทรงทวิก Short Basic Cut
ค่ะ
ชื่อฟาชื่อทรงทวิกกี้ทวิกกี้มันมีชื่อนางแบบฝรั่งเอาไปเดินแบบ
อืม
มันตัดทรงนี้ไปเขาก็เลย ชื่นชมมัน สวย
short basic cut
ก็เลยเอามาเรียนการสอนกัน
ถ้าไปช่างบางร้านบอกทวิกกี้ก็ไม่รู้เรื่องฮะ
ไม่รู้จักหรอก
อืม
มันไม่เคยเรียนไง ต้องรุ่นช่างเก่าๆหน่อย สามสิบสี่สิบปีอะไรเงี้ยถ้ารุ่นนี้ก็จะเรียนมาหมดอะ ทรงทวิกกี้
ทวิกกี้มันดูลึกลับไง พอบอกไอ้ชัดช็อตช็อตอะไร
<laughs> Short Basic ขั้นเป็นภาษาอังกฤษพี่
เออเออ ไม่ไม่มันเหมือนกับเออ short basic cut
Short แปลว่าสั้น
อ่า
Basic ก็แปลว่าตัดให้สั้นเป็นพื้นฐาน
ก็ทวิกกี้มันดูลึกลับเดีย
<laughs> ครับ
มันต้องมีอะไรแน่เลย
ครับ มันเป็นชื่อคน เป็นนามชี้เฉพาะครับพี่คือคนแม่น้ำพวกเนี้ย การใดก็สำคัญครับสำคัญทุกอย่างนะ จะได จะเซตให้มันทุยเป็นทุยสูงยังได้เลย จะเซตให้มันเป็นทุยกลางก็สบาย ช่างใหญ่ตัดให้สองสามเวอร์ชันนู่นนะ ไปเลือกการใช้ชีวิตเลย ตอนนี้นะครับช่างอูก็ไดยกโคนเล็กน้อยนะ อยู่ที่ว่าลูกค้าจะให้ไดยกโคนแบบให้มันแน่นๆไหมหรือจะเอาแบบปัดๆธรรมชาตินะครับให้คุยกับลูกค้านะ บางคนก็ไม่อยากยกกระบังไม่อยากแก่ บางคนก็ยกเต็มที่เลยต้องการผมมันหน้ายาวหน่อยแก้ โงเห้งหน่อยอะไรเงี้ยนะครับ เห็นไหม ถ้าลูกค้าบอกว่าอยากให้บางๆซอฟๆลากไซคอเคลียร์ บางๆหวานๆก็สไลด์ให้บางกว่านี้ก็ได้ นะครับ อย่าลืมว่ามาทำด้านข้างให้มันบางด้วยนะ ถ้าเอาหนาก็ต้องหนาแบบใกล้เคียงกันนะครับ จำจำลองเหตุการณ์ว่าถ้าทัดหูเป็นไงบ้างนะ นะทัดหู มันก็พอดีนะ นะพอดี นะครับ ถ้ามันใช้ได้ก็มาด่วนดูฝั่งด้านขวานะ ฝั่งด้านขวาเป็นยังไงใช้ได้ไหม ทัดดูโอเคสามพัน สวยแล้ว ของพี่ใส่แว็กได้ไหมสเปรย์
สวยได้ค่ะ
ใส่ได้ทุกอย่างนะ เขาก็จกหน่อยพี่ ช่างตู่นครศรีธรรมราชนะเป็นคนส่งกระจกให้ช่างใหญ่ ลูกหลานชาวใต้เขาเรียกว่าน้องนุ้ยน้องนุ้ยเป็นไงพี่
สวยมากค่ะชอบใจถูกใจ
ถูกใจไหม
อยู่อย่างนี้กี่สองเดือน
ผมบอกไปแล้วพี่
เก้าสิบวัน
ให้ร้อยวันไปเลย
<laughs>
สามเดือน
สามเดือน
เอาแบบยาวๆไปเลย นะครับผมก็จะใส่แว็กจัดทรง control ทรงก่อนนะ วันนี้นะครับก็ขอขอบคุณนะครับคุณลูกค้า คุณอะไรนะ
คุณติ๊ก
คุณติ๊ก รามอินทรา ที่อนุญาตให้ช่างใหญ่ถ่ายวิดีโอสอนตัดผมลง YouTube ก็เพื่อ เป็นวิทยาทานธรรมทานเป็นทานบารมีนะ ช่างใหญ่ให้ด้วยความเสน่หา ไม่ได้เก็บเงินค่าชมค่าดูเลยสอนมาสามปีแล้ว นะครับตำแหน่งช่างตัดผมมหาชนเขาก็ให้มา โล่เงินเขาก็ส่งมาจากอเมริกานะเดี๋ยวช่างใหญ่จะไปร้านซับนะ นะครับแล้วก็จะได้ทำอะไรที่มันมากกว่านี้ นะครับเดี๋ยวยังไม่บอกนะว่าจะทำอะไร อุบไว้ก่อน นะครับก็โกยๆไปหลังบ้านเลย ก็ขอให้คุณ ติ๊กรามอินทราและครอบครัวมีความสุขความเจริญ ความร่มเย็นเป็นสุข ปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นซื้อลอตเตอรี่ขอให้ถูกรางวัลใหญ่ๆ รวยอยู่แล้วขอให้รวยๆยิ่งขึ้นไป สุขภาพร่างกายแข็งแรง อยู่ให้ครบร้อยปีช่างใหญ่จะตัดผมให้ฟรีนะ โทรหาช่างใหญ่ให้ได้
ค่ะ
ไปตัดที่บ้านให้ก็ได้นะ นะครับ ขอให้รอดพ้นจากโควิด สิบเก้า ฝีดาษลิงนะ นะครับฝีดาษลิงน่ากลัวยิ่งโควิดอีกใช่ไหมพี่
ค่ะ
เห็นเขาข่าวก็แชร์แชร์ว่ามันเป็นตุ่มๆใช่ไหม น่ากลัวนะ นะ คุณจะเอาทุยขนาดไหนอ่ะ เห็นไหมเลยอะไรแฟชั่นไอซ์แลนด์ไอซ์แลนด์ นะ งามๆไปเลยนะครับเดี๋ยวฉีดสเปรย์หน่อยๆนะครับหลับตาไว้พี่ เดี๋ยวจะตัดผมกับช่างใหญ่นะครับจองคิวเข้ามา สิบโมงเช้านะครับถึงห้าโมงเย็น คิวละหนึ่งชั่วโมงนะครับช่างใหญ่ตัดผม ทรงละ หนึ่งพัน บาทอาจารย์ออส สองพันห้าร้อย ช่างอูแปดร้อยช่างเบนห้าร้อยนะ ราคาไม่เท่ากันหรอก ช่างใหญ่พูดมากจะแพงหน่อย นะครับช่างอาจารย์ออสพูดมากกว่าผมอีก สองพันห้าร้อย จองคิวเข้ามาอย่าจู่โจมเข้ามานะ ถ้าหิ้วปีกประคองกันเข้ามาสว ถ้าผม ไม่ว่างก็รอแป๊บนึงเดี๋ยวผมจะตัดให้ถ้าจะให้ดีก็ให้โทรศัพท์จองมาอย่าจู่โจมมานะช่างใหญ่มีงานหลายงาน พานักเรียนช่างไปออกหน่วยตัดผม พานักเรียนช่างไปตัดผมให้ชุมชนชาวบ้าน นะครับตัดผมให้ลูกค้าตามคิวที่จองมาแล้วก็มีนักเรียนช่างที่จะรับสอนตัวต่อตัวอีก นะครับ แล้วตกเย็นก็มีคนมาเลี้ยงข้าวช่างใหญ่อีกนะครับขอบคุณแบ็กซูก้ารามอินทราสิบสี่ คุณเมธาวี ขอบคุณจอมยุทธเสือใต้พาไปเลี้ยงลาบเป็ดเมื่อวานเมื่อคืน แล้วก็ขอบคุณใครอีก วันนี้อีกช่างตู่นครศรีธรรมราชมานี่พี่ มานี่ จุกมาหน่อย ถูกหวยเลี้ยงสเต็กช่างใหญ่อีกทั้งสเต็กปลาแซลมอนมานี่ แล้วก็มาเลี้ยงอะไร เลี้ยง สเต็กปลาดอลลี่อีก ไปได้หวยมาจากไหนพี่ ไอ้ไข่ใช่ไหม อืมแค่นั้นแหละ ขอบคุณไอ้ไข่หน่อยผ่านสื่อหน่อย
ก็ขอบคุณตาไคร้นะคะที่ให้โชคทุกๆคนค่ะก็วันหน้าจะมีโอกาสจะไปกราบไหว้ไหมนะคะค่ะขอบคุณค่ะ
เอามาเขาให้มาทำทุนอย่าไปใช้หมดนะเอาไว้ทำทุนทำหากินนะเอาไว้เป็นซื้อซื้อทำทุนนะครับนะครับแล้วก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย รู้สึกเบาหัวไหมพี่ เบาหัวไหม โล่งๆหน่อยใช่ไหม แล้วก็ได้ทุยได้ดั่งใจนะครับ ลูกค้าสวลูกค้าผู้หลักผู้ใหญ่อายุสี่สิบปี เขาอยากได้ความทุย ตัดให้มันได้ช่างใหญ่ไม่ได้เก่งมาแต่เกิดไม่ได้ตัดสวยแล้วที่แรกก็ตัดมั่วๆซั่วๆจับหลักไม่ได้เหมือนกันต้องเรียนนะครับช่างใหญ่หมดไปล้านกว่าบาทนะเรียนไปสิบกว่าที่ สิบกว่าอาจารย์นะทุกวันนี้ก็ยังเรียนออนไลน์กับอาจารย์ที่เก่ง ในประเทศไทยนะเบอร์หนึ่งของประเทศไทยช่างใหญ่ก็เรียนอยู่นะทุกวันนี้แต่บอกชื่อไม่ได้ท่านไม่ให้บอก ท่านไม่อยากให้ ชื่อท่านมาอยู่กับช่างใหญ่มาก แต่ท่านก็อยู่ในช่อง YouTube ของช่างใหญ่นั่นแหละนะครับมีหลายท่านนะครูบาอาจารย์นะครับโดยเฉพาะอาจารย์ออสแชมป์โลกริมถนนนะแชมป์ถ้วยพระราชทานนะ ต่อไปจะหาดูคลิปของท่านยากนะเพราะฉะนั้นดูได้ผ่านช่องทาง YouTube ของช่างใหญ่กำเนิดซาลอนสอนตัดผมฟรีนะ มีคนก็ถามว่าทำไมต้องสอนตัดผมฟรีผมสอนตัดผมฟรีเฉพาะใน YouTube ใช่ไหมพี่ แล้วมามาตัดผมมาถามบอกพี่น้องประชาชนว่าตัดผมมันตัดฟรีหรือเสียตังค์พี่บอกเขาหน่อย บอกเลยความเป็นจริง
เสียตังค์จ่ายตังค์ค่ะ
อืม เสียตังค์ไม่ได้ตัดฟรีใช่ไหมพี่
ค่ะ
นั่นแหละมีแต่คนโทรมาอยากจะตัดผมว่าช่างใหญ่จะจะตัดฟรีกับช่างใหญ่ช่างใหญ่ไม่รับไม่รับนางแบบนะขอความอนุเคราะห์ลูกค้า บางท่านก็ไม่ให้ถ่ายบางท่านก็ต้องการเป็นความเป็นส่วนตัวช่างใหญ่ก็ไม่ได้ถ่าย บางท่านก็ยินดีอย่างพี่นะครับคุณติ๊กเนี่ยรามอินทราไม่อยากไม่เห็นหน้าช่างใหญ่ไม่ถ่ายหน้าช่างใหญ่จะโฟกัสการเรียนการสอนเพราะว่าช่างใหญ่ต้องการวัตถุดิบต้องการใช้วัตถุดิบก็คือศีรษะลูกค้าในการอธิบายขยายความในการตัด โชว์ basic พื้นฐานแล้วก็ advanced เทคนิค solution มีอีกหลายทรงที่ที่ตัดแบบ เหนือจินตนาการเคยได้ยินไหมบ๊อบอวกาศ ทรงอะไรอาม่าวินเทจพวกเนี้ย ครับมันมีหลากหลายนะที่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 มันไปได้เยอะแยะหมดนะ บ๊อบอวกาศนะครับนะ เคยได้ยินไหมบ๊อบอวกาศ ถ้าวิกกี้เนี่ยชิวๆยังยังเด็กๆอยู่เลยเอานี้ขอบคุณครับลูกค้า
ค่ะขอบคุณค่ะ
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เดินทางกลับบ้านปลอดภัยนะวันนี้บ๊ายบาย
ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบายบ๊ายบาย นะ ทวิกกี้ทัดหูเป็นยอดนิยมนะ ยอดนิยมนะ